สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมิถุน หรือชาวราศีเมถุนค่ะ ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนส่งท้ายปีนะคะ เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนามิถุนรับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนา หรือยังไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนท่านสามารถดูตามราศีได้และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น อาจจะมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนดาวประจำตัวตนท่านคือดาวพระพุธนะคะ พระพุธ หนึ่งถึงเจ็ด อยู่ในภพเรือนปุตตะ ในช่วงเดือนนี้ท่านค่อนข้างเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งใหม่ๆ ความคิดริเริ่มนะคะ เพราะว่าจุดนี้เมื่อดาวพระพุธมาอยู่ในลักษณะแบบนี้และเจ้าบ้านไปอยู่ในภพอริต้องบอกว่าบางคนคิดทำโปรเจกต์กับเรื่องยากนะคะ แต่สามารถทำให้เกิดผลดีได้ ดาวประจำตัวนะคะ มีดาวพระเกตเล็งอยู่แสดงว่ากระตุ้นในเรื่องสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ เกี่ยวข้องกับบริวาร ลูกน้อง ลูกหลาน สิ่งใหม่ การริเริ่ม การเริ่มต้น ไอเดีย โปรเจกต์ต่างๆ หรือว่าจะเป็นงานแบบเป็นจ็อบเล็กๆ ระยะสั้นลักษณะแบบนี้ เรียกว่ารอบระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองได้ดีนั่นเองค่ะ และพอวันที่ เจ็ด ธันวาคม ดาวพระพุธจะยกสู่ภพเรือนอรินะคะ จุดนั้นต้องบอกว่าพุธกุมร่วมอาทิตย์กุมร่วมดาวพระศุกร์ค่ะ พระพุธอาทิตย์เป็นดาวคู่วางแผน พระพุธและพระศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ แน่นอนว่าราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ บางคนจะมีเรื่องของโปรเจกต์ผุดขึ้นมาใหม่ มีเรื่องไอเดียแปลกๆ เกี่ยวข้องกับการลงทุน บางคนมีเรื่องของการสรรสร้างชีวิตของท่านไปในรูปแบบใหม่ มีแนวคิดริเริ่ม หรือว่าอาจจะเข้าไปอยู่ในวงสังคมที่มีเด็กมากขึ้น แต่ในที่นี้ต้องบอกว่าทุสถานภพก็คือทุสถานภพนะคะ เพราะเมื่อเป็นภพเรือนอริท่านจะมีเรื่องยากที่เข้ามาทดสอบเสมอ ท่านจะมีสิ่งต่างๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับบริวารลูกน้องเข้ามา เพราะฉะนั้นจุดนี้เมื่อเป็นภพร้ายนะคะ ท่านก็อาจจะต้องระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาด คำพูดที่สื่อสารไม่ตรงกัน หรือว่าลูกน้องของท่านบางคนอาจจะเซนซิทีฟในเรื่องของคำพูดนะคะ หรือบางคนลูกน้องของท่านคล้อยตามปฏิบัติตามได้ดี แต่รับคำสั่งแบบผิดหน้าที่แบบทำไปผิดลักษณะแบบนี้ อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นในรอบระยะเวลานี้หากมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะคะ ให้ท่านกลับมาดูแล้วก็กลับมาทบทวนนะคะ พยายามซ้ำแล้วก็ทบทวนในเรื่องเรื่องนั้นกับการสื่อสารต่างๆ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ และเนื่องด้วยดาวพระพุธก็เป็นดาวพันธุนะคะ พันธุหมายถึงหลักทรัพย์บ้านเรือนรถยนต์ที่ดินหมายถึงเรื่องของคุณพ่อคุณแม่เครือญาติพี่น้องของท่านเมื่อมาอยู่ในภพอริ บางคนจุดนี้อาจจะเจอเจอกับปัญหาต่างๆเหล่านี้ อาจจะหาเงินจ่ายค่าเช่าไม่ทัน อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการต้องซ่อมบ้าน การต้องซ่อมรถนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นธุรกรรมเกี่ยวข้องกับการทำสัญญาเกิดขึ้นได้ เพราะจุดนี้จะเห็นได้ว่าดวงดาวส่งกำลังถึงกันกับดาวพระเสาร์นะคะ แล้วก็ดาวพระราหู เพราะฉะนั้นจะส่งอิทธิพลในเรื่องของความผิดพลาด อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำให้เจ้านายเข้าใจผิดในตัวท่าน หรือมีใครบางคนใส่ไฟใส่ความนะคะ หรือการสื่อสารเอกสารต่างๆรอบระยะเวลานี้อาจต้องมีการนำกลับมาแก้ไขเกิดขึ้นได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ เรียกว่ากว่าจะได้อะไรมาได้ความสำเร็จมา ท่านอาจจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการทำการลงมือทำ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเกิดศัตรูได้ในเรื่องของการทำสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมในช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะ เมื่อดาวสหัชชะของท่านดาวแห่งการสื่อสารวงสังคมของท่านมาอยู่ในภพนี้ค่ะ ก็เรียกว่าการปรับตัวเข้ากับสังคมอาจจะเป็นเรื่องที่ตัวท่านเองไม่ชอบ ตัวท่านเองอาจจะรู้สึกว่ารอบระยะเวลานี้มีสิ่งขัดขวาง มีสิ่งที่มาทำให้ท่านเกิดภาวะอารมณ์ที่ขุ่นมัวได้ง่ายนะคะ เป็นผลมาจากดาวพระพุธซึ่งมาอยู่ในภพเรือนนี้นั่นเองค่ะ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องเจอเจอในเรื่องของการสื่อสารการเจรจา การออกไปเจอลูกค้า การดิวลูกค้าวงสังคมต่างๆ ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ก็อย่าได้กังวลไป เพราะชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะท่านยังมีดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์สำคัญนะคะ ซึ่งมาอยู่ในภพเรือนการเงินแล้วในช่วงเดือนนี้จะมีการยกย้ายกลับมาทับลัคนาได้เกณฑ์พิเศษเยอะเลยล่ะค่ะ ก็เรียกว่าการที่ท่านทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นผลนะคะ สืบเนื่องมาในเรื่องของการที่จะได้บริหารจัดการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องของการเงิน หรือรอบระยะเวลานี้สิ่งต่างๆที่ทำนะคะ อาจจะเป็นผลให้ตัวท่านได้รับในเรื่องความใส่ใจ ได้รับในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆที่เจ้านายจะมอบหมายให้ท่านเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะส่วนในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พระพุธดาวประจำตัวจะยกสู่ภพเรือนอริ จุดนี้เล็งลัคนาและรอบระยะเวลานั้นพฤหัสก็เล็งลัคนาของท่าน ดาวประเกษตรสองดวงเล็งกันนะคะ เรียกว่าดวงดาวเกิดความแข็งแรง แปรสภาพเป็นเกษตราธิบดีนะคะ เพราะนั้นเรียกได้ว่ารอบระยะเวลานี้ไปตั้งแต่ ยี่สิบหก ธันวาคมไปดวงชะตาของท่านเข้มแข็ง กลับมาเข้มแข็งอีกครั้งในรอบปีนะคะส่วนดาวพฤหัสก็ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชด้วย เป็นเจ้าเรือนการงาน เป็นเจ้าเรือนคู่ คู่ในที่นี้อาจจะหมายถึงคู่ธุรกรรม คู่หุ้นส่วน คู่ครองคนรัก เพศตรงข้าม ลูกค้า กลุ่มลูกค้าก็ได้นะคะ รอบระยะเวลานี้เรียกว่ามีการปรับตัวมีการโอนอ่อนผ่อนตามจะเจอลูกค้าที่รู้จักยืดหยุ่นและตัวท่านก็จะสามารถยืดหยุ่นตามสถานการณ์ต่างๆได้และรอบระยะเวลานี้ท่านมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการพูดคุยการเจรจานะคะเรื่องที่เกี่ยวกับผลประโยชน์บางอย่างในบ้านเรือนหลักทรัพย์ใครที่พูดคุยในเรื่องของการที่จะกู้ยืมต่างๆหรือว่าการปล่อยสินทรัพย์ให้เช่าการที่จะทำรายได้จากสินทรัพย์มีเกณฑ์ที่จะได้มาในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ ส่วนตำแหน่งดาวที่ยกตามเข้ามานะคะก็มีดาวอาทิตย์ดาวอังคารมารออยู่แล้วตั้งแต่วันที่หกธันวาคมจุดนี้อังคารอุจจาวิราชนะคะและก็ยังมีดาวพระศุกร์ทีนี้มาดูทีละดวงกันนะคะดาวอังคารซึ่งยกมารออยู่แล้วมาเจอกับดาวตัวตนของท่านนะคะเกิดเป็นดาวคู่วิวาทะ ทีนี้อังคารเป็นเจ้าเรือนอริอริปัตตนิในที่นี้ต้องบอกว่าอาจจะมีสิ่งต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นสำหรับตัวท่านนะคะเป็นเรื่องของการวิวาทะได้ไหมก็เป็นไปได้แต่ในที่นี้ดวงดาวอยู่ในสภาพที่เรียกว่าอาจจะมีสถานการณ์ต่างๆที่ขัดอกขัดใจท่านบ้างบางครั้งไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นได้บ้างแต่ตัวท่านนะคะจะมีการที่ปรับตัวได้ดีในเรื่องของข้อต่อรองต่างๆช่วงนี้ถ้ามีลูกค้าเข้ามาในเรื่องของการงานหรือว่าได้พูดคุยเจรจาสื่อสารพบปะติดต่ออาจจะเจอคนที่ทำให้ท่านรู้สึกคับข้องหมองใจอึดอัดเกิดขึ้นได้แต่เรียกว่าด้วยกำลังของดาวพฤหัสและดาวประจำตัวตน ส่งผลให้ตัวท่านรู้จักใช้ทักษะในการปรับเปลี่ยนนะคะสิ่งต่างๆเพราะจุดนี้ดาวอังคารค่ะเมื่อได้ตำแหน่งอุจจาวิราชโคจรเดินเร็วด้วยก็เรียกว่ามาอยู่ในภพนี้เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยลาภะปัตตนิหมายถึงมีโชคลาภเข้ามาจากคู่ครองคู่รักคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนคู่ธุรกรรมพันธสัญญาการเซ็นสัญญาต่างๆแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมยังคงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันเพราะจุดนี้ดาวอังคารทำมุมถึงกันกับดาวพระเสาร์ค่ะ ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวมรณะเพราะฉะนั้นในที่นี้ให้ระมัดระวังการมีเรื่องปะทะนะคะการมีเรื่องขัดอกขัดใจกับเจ้านายกับผู้บังคับบัญชาเพราะดาวเสาร์มาอยู่ในภพสุภะแบบนี้ผู้ใหญ่นะคะที่มีผลกับเรื่องของการโยกย้ายมีผลกับเรื่องของความสำเร็จของตัวท่านมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากันข้อตกลงต่างๆไม่เป็นไปตามตกลงและพุธกับราหูเมื่อทำมุมโยกถึงกันแบบนี้หมายถึงเรื่องของศัตรูที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายนะคะหรือบางครั้งตัวท่านเองรู้สึกเหนื่อยในช่วงรอบระยะเวลานี้มีผู้ใหญ่บางคนขัดแข้งขัดขาแต่ก็มีผู้ใหญ่บางคนที่ช่วยเหลือท่านอาจจะมีเข้ามาสองทางนะคะเพราะดาวพฤหัสซึ่งทับลัคนาของท่านได้ทั้งตำแหน่งนระองค์เกณฑ์นะคะแล้วก็ได้ทั้งตำแหน่งอุดมเกณฑ์ประเกษตรอุจจาวิราชและกมุตเกณฑ์ก็เรียกว่ามีเกณฑ์เยอะที่จะช่วยเหลือเข้ามาหากเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องของการงาน เพียงแต่รอบระยะเวลานี้มีใครบางคนนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อการสื่อสารเข้ามาขัดแข้งขัดขาขัดผลประโยชน์ หรือบางคนนะคะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องมีเรื่องของการเสียการเงินไปกับเรื่องผลประโยชน์บางอย่าง เรียกว่าเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทน หรือการที่จะใช้เงินในการที่จะขึ้นไปสู่บันไดของความก้าวหน้าลักษณะแบบนี้ลองไปแปลความหมายกันดูนะคะ และในช่วงวันที่ สิบหก ดาวอาทิตย์จะยกเข้ามาค่ะวันที่ ยี่สิบสอง ดาวพระศุกร์ยกเข้ามาจุดนี้ต้องบอกว่าเกิดทั้งดาวคู่สติปัญญาคู่สมพล เพราะฉะนั้นสนับสนุนร่วมนะคะ หรือมีการที่จะช่วยเหลือตัวท่าน บริวารที่ท่านได้เจอได้เจอได้พบได้เจอรอบระยะเวลานี้ ได้กำลังเป็นมหาจักรเป็นผลมาจากดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่มีบริวารเข้ามาร่วมส่งเสริม มีการทำโปรเจกต์ลับๆ มีการทำโปรเจกต์สั้นๆนะคะ และเนื่องจากดาวศุกร์ก็เป็นดาววินาศด้วย บางครั้งอาจมีเกณฑ์ปุบปับเปลี่ยนแผนงาน การเดินทางปุบปับเข้ามา หรือบางคนมีการเดินทางไปเจรจาติดต่อในเรื่องการงานแบบเร่งด่วนเข้ามานะคะ เป็นลักษณะการแก้ไขปัญหาต่างๆก็ได้ค่ะ เพียงแต่ให้ระมัดระวังรอบระยะเวลานี้ระวังผู้ใหญ่ที่จะให้โทษกับตัวท่านด้วย ซึ่งจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และการสื่อสารของท่านรอบระยะเวลานี้ ขอให้ท่านดูชั้นเชิงให้ดี อะไรที่ท่านควรจะยอมก็ยอม อะไรที่เป็นผลประโยชน์ก็ลองต่อรองในเรื่องของผลประโยชน์ของตัวท่านก็เชื่อว่าท่านจะสามารถรักษาเสถียรภาพต่างๆของท่านไว้ได้ค่ะ ส่วนดาวพระเสาร์พระราหูเรียกว่าเป็นคู่มิตรใหญ่ในเรือนสุภะ เกษตราธิบดีทั้งสองดวงกุมร่วมกันอยู่บ้านตัวเองเป็นใหญ่เลยนะคะ แต่ก็เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยในที่นี้อาจจะหมายถึงผู้ใหญ่ที่เคยได้รู้จักกัน หรือผู้ใหญ่ให้โทษการเสื่อมเสียชื่อเสียงรอบระยะเวลานี้ยังคงมีเกณฑ์เกิดขึ้นแต่ราหูได้ตำแหน่งปกิณกะโชคด้วยแสดงว่าถ้าท่านรู้จักระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อบทกฎหมาย ระมัดระวังการเซ็นสัญญาต่างๆ ท่านจะรอดพ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปได้ และมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่โชคสองชั้นโชคสองต่อนะคะ เรียกว่าบางคนที่คาดหวังจากเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศการทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จนะคะ หรือว่าการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบออนไลน์ต่างๆ รอบระยะเวลานี้ก็ยังคงมีเกณฑ์ที่จะทำได้ดีนั่นเองค่ะ ได้รับการสนับสนุนเข้ามา แต่ก็อาจจะต้องเป็นเกณฑ์ที่ลงมือทำเองด้วยนะคะ ถึงจะมีผลได้อย่างดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นเองค่ะ และตลอดทั้งเดือนพระเกศโยกหลังลัคนา อยู่ในภพลาภะ พระเกศเป็นวิญญาณธาตุเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตา ให้รอดพ้นรอบระยะเวลานี้เจอภัยพิบัติเจอปัญหาต่างๆ จะมีเหตุทำให้ท่านแคล้วคลาดรอดพ้น จะมีสิ่งต่างๆที่มากระตุ้นในเรื่องของการมีพลังงานชีวิตของตัวท่านเอง และกระตุ้นในเรื่องของเพื่อนสนิทเพื่อนฝูงที่คอยช่วยเหลือ ลาภยศชื่อเสียงเงินทอง มีเกณฑ์ที่จะได้รับมานะคะ ทีนี้เรามาไล่ดูตำแหน่งดาวพฤหัส ซึ่งจุดนี้จะทำมุมถึงกันกับดาวพระเกตเรียกว่าหนุนดวงชะตาของตัวท่านอยู่นะคะ พฤหัสเป็นเจ้าเรือนการงานเป็นเจ้าเรือนคู่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำงานในองค์กร เป็นลูกจ้างหน่วยงานต่างๆ รอบระยะเวลานี้มองว่าสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะคะมีเกณฑ์ได้การเงินก้อนใหญ่ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ จนกว่าดาวพฤหัสจะย้ายมาทับลัคนา มีการเงินแบบมหาอุดเข้ามานะคะ มีผู้สนับสนุนบางคนจุดนี้ไม่มีงาน ทำงานบ้าน เป็นแม่บ้าน คู่ครองคนรักมีเงินก้อนใหญ่มาให้ ได้เที่ยว ได้เดินทางต่างๆ เกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้ คือเรียกว่าเกณฑ์ของท่านนะคะ ดาวพฤหัสเดินถอยหลังในภพเรือนนี้ มีเกณฑ์ได้เงินเก่า เงินที่เคยโดนค้างค้างเอาไว้ เคยโดนหยิบยืมเอาไว้ หรือบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้ในเรื่องของงานที่เคยพูดคุยเอาไว้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องของการเงิน เพราะจุดนี้พฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนการงานของท่าน เรียกว่างานมาทำให้เกิดรายได้ก้อนใหญ่นั่นเองค่ะ โดยเฉพาะดีลต่างๆที่เคยโดนเลื่อนออกไปรอบระยะเวลานี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับกลับมา มีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับจากโปรเจกต์ต่างๆส่วนท่านที่ทำงานพิเศษมีเกณฑ์ได้จ็อบพิเศษช่วงระยะเวลานี้ เป็นนักคิดเป็นนักแก้ไข คิดในเรื่องของการทำงาน คิดในเรื่องของรายได้ ช่วงสิ้นปีบางคนก็อาจจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานมากกว่าโฟกัสไปในเรื่องของรายได้นะคะ เพราะเรียกว่าช่วงปีนี้เป็นปีที่ทดสอบในเรื่องเศรษฐกิจจริงๆ ทั้งเหตุการณ์บ้านเมืองทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเจอปัญหากันเยอะแยะทั่วหน้าเลย เพราะฉะนั้นจุดนี้อาจจะทำให้ท่านกังวลใจในเรื่องของการเงิน ซึ่งจะได้รับมาทำให้รอบระยะเวลานี้ท่านโฟกัสไปในเรื่องของการงาน พยายามทำเต็มที่ในเรื่องที่จะปรับตัวเพื่อต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะเรียกว่าดวงชะตาของท่านจะมีเรื่องดีในเรื่องของการงานเกิดขึ้นมากมายเลยแหละค่ะ ทีนี้พอวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พฤหัสจะยกมาทับตัวแล้ว จุดนั้นมีดาวพระเกตโยกหลังอยู่ พฤหัสได้เกณฑ์หลายเกณฑ์ด้วยกันทั้งประเกษตร อุจจาวิราชนะคะ แล้วก็ทั้งองค์เกณฑ์ อุดมเกณฑ์ จุดนี้นะคะ แล้วก็ยังได้ตำแหน่งที่เรียกว่ากมุตเกณฑ์ด้วย เพราะฉะนั้นเป็นเกณฑ์ที่ใช้ปัญญาใช้สติทางด้านดีทางสายขาว ต้องบอกว่าคุณสมบัติของดาวพฤหัสนะคะ เมื่อเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เกี่ยวข้องกับเรื่องความถูกต้องกฎหมายศีลธรรมจริยธรรม ท่านต้องดำรงสิ่งนี้ไว้ ท่านถึงจะมีความเจริญก้าวหน้าในยามที่ดาวพฤหัสมาให้คุณและในรอบตั้งแต่ปลายเดือนไปแล้วที่มาเล็งกับดาวประจำตัวตนของท่าน ท่านจะมีเกณฑ์บางอย่างได้โชคลาภเข้ามาจากหลักทรัพย์ใหญ่ เกี่ยวข้องกับการงาน บางทีจับพลัดจับผลูนะคะ ไปเป็นนายหน้าแบบไม่ตั้งใจขายบ้านได้ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงรอบห่วงเวลานี้นั่นเองค่ะ เป็นลักษณะที่ท่านมักจะได้รายได้เกี่ยวข้องพ่วงกับเรื่องของคนอื่นเข้ามาลักษณะแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องคู่ครองคนรักกันบ้าง เจ้าเรือนปัตตนิคือพฤหัสนะคะ ก็เรียกว่าพฤหัสมาอยู่ในภพกดุมภะสำหรับคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วมีเกณฑ์ได้รับการเงินก้อนใหญ่ภพกดุมภะหมายถึงการสะสมนะคะ ก็เรียกว่ารอบระยะเวลานี้ดาวประจำตัวตนของท่านเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องของอริหรืออรินั่นเอง เพราะฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์มีคู่คนใหม่เข้ามา มีคนที่เข้ามาแจกขนมจีบที่ไม่ใช่คู่ของท่าน เพราะฉะนั้นจุดนี้ระมัดระวังในเรื่องของศีลธรรมกันด้วย ระมัดระวังความผิดพลาดที่อาจจะชอบในเรื่องของการสะสมคู่นั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคู่มีทรัพย์มีปัญญานะคะ มีคนเข้ามาให้เลือกนะคะ หลายๆคนด้วยกัน มีคนที่เข้ามาเสน่หาตัวท่าน แต่ก็ต้องระมัดระวังในช่วงที่ดาวประจำตัวและดาวพระศุกร์มาอยู่ในภพอริ อาจจะทำผิดศีลธรรมได้ง่าย อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดบางอย่างนะคะ ระวังในเรื่องของการโดนทำโทษ โดนลงโทษกับเรื่องการผิดศีล เพราะช่วงห่วงเวลานี้ค่ะพฤหัสให้คุณ ส่วนดาวเสาร์ดาวราหูจะมีจุดที่มีดาวทำมุมให้โทษกัน เพราะฉะนั้นระวังเรื่องการผิดศีลธรรม ระวังเรื่องของการทำอะไรที่หมิ่นเหม่ที่ไม่เปิดเผยเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งจะเกิดกับชาวลัคนาราศีมิถุนได้นั่นเองค่ะ แต่ดูภาพรวมแล้วนะคะ ในช่วงเดือนนี้ค่ะ เรื่องของคู่ครองคนรักในช่วงต้นเดือนจนถึง ยี่สิบสาม มีเกณฑ์ได้รับการเงินจากเรื่องของคู่ได้รับเงินได้รับโบนัสนะคะได้รับในเรื่องของการไปท่องเที่ยวกินดื่มกัน แต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังเหตุต่างๆเหล่านี้อาจจะนำพาในเรื่องของปัญหามือที่สามปัญหาเรื่องของการทะเลาะกันกับความหึงหวงได้ เนื่องจากดาวที่เกาะกลุ่มกันไปกับดาวประจำตัวตนของท่านเป็นดาวคู่เสน่หาทั้งสิ้น จะมีจุดหนึ่งที่มาอยู่ในภพอริณช่วงรอบเวลานั้นจะมีปัญหาในเรื่องของความรักในเรื่องของการหึงหวงเข้ามาได้นั่นเองค่ะสำหรับตัวท่านและพอวันที่ ยี่สิบสาม พฤหัสถอยกลับมาทับตัวเรียกว่ารอบระยะปลายเดือนไปแล้วสถานการณ์ต่างๆดีขึ้นใส่ใจดูแลกันอย่างดี มีเกณฑ์ได้เงินมีเกณฑ์ได้ทรัพย์เข้ามานะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องน่ายินดีเข้ามาทั้งท่านและคู่ครองคนรัก คนโสดปีนี้หากท่านผูกลัคนาแล้วนะคะ ดาวคู่ของท่านคือดาวพฤหัสตกตำแหน่งสีนะคะ เรียกว่าการได้มาอย่างแน่นอนท่านมีเกณฑ์สละโสดแต่งงานในช่วงรอบที่ดาวพฤหัสโคจรมาเป็นสี แต่ถ้าหากตกตำแหน่งเดชหรือมนตรีก็เรียกว่ามีคู่อุปถัมภ์มีคู่ที่มีพลังอำนาจ มีคู่ที่ร่ำรวยเข้ามานั่นเองค่ะ ทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าพื้นดวงใครเป็นแบบไหนทำบุญกันมาแบบไหนส่งเสริมด้านใด เพราะเรื่องของบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้ แต่เรื่องของผลการกระทำในปัจจุบันท่านสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้ เพราะเชื่อว่าช่วงห่วงเวลานี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านจะได้รับคุณรับผลดีจากดาวพฤหัสอย่างแน่นอน และใครที่บอกว่าดวงยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเลยทั้งเรื่องของคู่ทั้งเรื่องของงานกลับไปเช็คลัคนาของท่านใหม่ว่าท่านเกิดในลัคนามิถุนจริงหรือไม่นะคะ และชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนต้องบอกว่าเวลาที่ดาวพฤหัสมาทับลัคนาแบบนี้ อย่าอยู่นิ่งเฉย ทำในเรื่องการงาน หุ้นส่วน การลงทุนต่างๆ รอบระยะเวลานี้ หากท่านนอนอยู่บ้านเฉยๆ นิ่งเฉย รับรองได้ว่าไม่เกิดผลอะไรนะคะ ถึงแม้จะเกิดก็เกิดไม่มาก เพราะฉะนั้นท่านจะต้องทำไปในทิศทางเดียวกันกับดวงดาว ซึ่งมากำหนดแบบนั้นนะคะ ก็ขอบอกกันไปสำหรับบางคนที่ทดท้อใจว่าทำไมเหตุการณ์ต่างๆไม่เกิดไปในด้านดีเลยในเรื่องของบุญวาสนานะคะ ถ้าท่านมีต้นทุนอยู่แล้ว ท่านมีของใหม่เข้าไปเติมก็เรียกว่าเติมให้มีพลังบุญมากขึ้น แต่ถ้าท่านมีหนี้สินเก่ามา ท่านได้ของใหม่มา ท่านก็มาใช้หนี้ สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่พื้นฐานดวงแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ขอให้เป็นช่วงส่งท้ายปีที่ท่านจะต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แบบมีโชคลาภไปอีกตลอดทั้งปี การงานการเงินรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณกันด้วยและฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ด้วยค่ะ ท่านใดสนใจรับฟังการพยากรณ์ล่วงหน้าสมัครสมาชิก วี ไอ พี มาได้ปักหมุดให้ด้านล่างแล้ว ท่านใดสนใจที่จะเรียนโหราศาสตร์ไทยค่ะ ทักมาหาดิฉันได้สนใจดูดวงกันส่วนตัวก็ คิว อาร์ Code ด้านล่างนะคะ มาปรึกษามาพูดคุยกันค่ะ หนึ่งครั้งที่ควรจะรู้ว่าพื้นฐานดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไร เพื่อจะได้วางแผนทิศทางดวงชะตาของท่านได้แบบถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ